ทาวน์โฮมหรู ราคาไม่แพง Nirvana Define ศรีนครินทร์ พระราม 9 ฟังก์ชันใหญ่ คุ้มค่า ทำเลพรีเมียมมากๆค่ะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนศักยภาพ มาแรงที่สุดในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนานาชาติ ห้าง ทำเลเชื่อมต่อไปได้หลายทางมากๆ ไม่ว่าจะไปสนามบินสุวรรณภูมิ ศรีนครินทร์ พระราม 9 บางกะปิ เชื่อมต่อทางด่วนได้แบบใกล้มากๆ ใกล้รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ ใกล้เดอะไนน์ ซีคอนสแควร์ พาราไดซ์ เมกะบางนา เป็นโครงการที่มีความเป็นส่วนตัว เหมาะมากๆสำหรับคนที่จะย้ายมาอยู่บนถนนกรุงเทพกรีฑา ทำออฟฟิศก็ได้ หรือว่าจะทำลงทุนปล่อยเช่าก็ได้ราคา เหมาะสำหรับครอบครัวที่อยากให้ลูกเรียนโรงเรียนนานาชาติและไม่อยากเดินทางไกล บนเนื้อที่ 21.4 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 156 ตารางเมตร มี 3-4 ห้องนอน ปรับได้ มุมห้องนั่งเล่น ก็เป็นห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ รับแสงธรรมชาติ มีระเบียงที่ชั้น 2 และชั้น 3 ห้องนอนมีห้องน้ำในตัว เป็นบ้านที่ตกแต่งเอาไว้ให้แล้วบางส่วน กั้นห้องติดแอร์ติดม่าน เหมาะทั้งอยู่เองและก็เป็นโฮมออฟฟิศ ครอบครัวขนาดเล็ก ครอบครัวขนาดกลาง เหมาะมากๆ หรือว่านักลงทุนหลังนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ราคาถูกที่สุดในโครงการ เป็นบ้านใหม่ ยังไม่เคยมีใครเข้าอยู่เลย ในแต่ละห้องก็มีห้องน้ำในตัวและเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ มีความเป็นส่วนตัว ที่จอดรถจอดหน้าบ้านได้ถึง 2 คัน หลังนี้หันไปทางทิศใต้ ส่วนกลางมีทั้งฟิตเนส สระว่ายน้ำ บนทำเลศักยภาพ ถนนกรุงเทพกรีฑา นัดชมกับแก้วได้เลยนะคะ